สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World Alive กันอีกครั้งนะผมเย้ ว้าว โอเคครับผมทุกคนก็วันนี้ครับผมเขาแจกบอสเป็นวันสุดท้ายแล้วนะผมซึ่งพี่ก็ยังตีไม่เสร็จนะผมเพราะว่าตัวหมดเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาตีให้ดูครับผมจะได้ไม่ได้ก็เดี๋ยวมารุ้นกันครับผมมา เอาละครับผมด่านสุดท้ายแล้วก็วันท้ายด้วยนะผมถ้าพี่ได้พี่ก็จะปลดล็อกตัวนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวกันอีกทีเนาะมาบอส จัดมาดิ Boss Mortem อุ้ยตัวหมดเลยเว้ย <laughs> โอ้พี่ไม่รู้จริงๆครับผมว่ามันตีแล้วมันแบบว่าคือถ้าเลือดมันหมดใช่ไหมพอไปด่านใหม่เนี่ยมันก็จะเลือดไม่มีนะฮะผมแล้วพี่เนี่ยเสีย ดูดิเสียไปหลายตัวเลยนะผมและตัวหลักๆก็คือเล็กซี่ครับผมอินโดแรปเตอร์ gen 2แล้วมันไม่ให้ใช้โนมินเกียด้วยเออมันให้ใช้แค่นี้แหละ โอ้โห เอาละครับผมตอนนี้ มันจะไหวไหมล่ะโอ้โหแล้วดูบอส ดู damage บอสโอ้โหเลือดบอส damage ไปเท่าไหร่ 39,000 กัน stun กันทุกอย่างเลยชีวิตมัน <laughs> เอาละครับผม มา ใส่เข้าไปก่อน ขอยังไง ยังไงก็ขอให้ได้ขอให้จบใน turn เดียวไปจัดครับผม ขอให้มันจบเถอะวะ เอาละครับผม Boss Mortem Rex ประเดิมสนามแรก ปึ้มมาแล้ว โคตรเท่ เอาว่าเหมือน Jurassic World the Game แหละพี่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วมั้ง <laughs> บอสเอ้ยเรามีตีตามเลือดอยู่ เดี๋ยวนะอันนี้เพิ่ม damage เอาเราบวกตามเลือดไปก่อนครับผมแล้วก็ โหยมันจะตีหมู่แน่เลยว่ะบอสเนี่ย ถ้ามันเปิดท่าแล้ววะเปิดท่าอะไรวะ ตีหมูปะเนี่ย ตีหมูนี่หว่าโอ้โหย ชิปแล้วเราเอาไงเพิ่มเลือดเพิ่ม damage เพิ่ม speed ไปก่อนโอเค กัดคนละทีสองทีไป confirm ครับผม ขอให้มันเลือดลดเยอะๆหน่อยจะได้ไม่ต้องไปตีหลาย turn ปั๊บโอ้โหโดนไป2,400เบาวิว <laughs> แล้วบอสมีเลือดตั้งเยอะ โอ้โหเพิ่ม speed มาแล้วครับผมเพิ่ม damage ตัวด้วย เพิ่ม โอ้โหดีนะไม่แตกบูโอ้ยยังรอดอยู่เว้ย เอาละผมเทอมหน้าเราได้เพิ่ม speed แล้วเพิ่ม ว้า โอ้โหเพิ่ม damage มา ไอดีเล็ก รอบหน้าเราจะได้ตีไหมวะเนี่ย เอาละตอนนี้เราเพิ่ม speed หมู่ไปแล้วครับผมกำลังงงกับท่าใครเป็นใครวะเนี่ย ปั๊บ ดันละกัดเข้าไปลูก แล้วก็ ตัวตบท้ายคือทีเล็กใช่ไหม เฮ้ย โอ้มันจะเพิ่ม speed เรื่อยๆนี่หว่าบอส ชิปแล้วนี่ไงนี่ไงจัดไปก่อนเลือดเหลือ 30,000 ครับผม 30,000 เท่านั้น มันเพิ่ม speed อีกแล้วโอ้ยเพิ่ม damage ด้วย ชิบหายแล้วรอบหน้าตัวใครตัวมันดิ เหลือ 27,500 โอ้โห ทุกท่า ไม่ได้สักท่าเลยนี่หว่ายังไงก็ไม่รอดครับผม โอ้โห reduce damage แค่50อันนี้ reduce เอาไว้อย่างน้อยวะ เอาไว้อย่างน้อยตีให้มันเลือดลดเยอะๆหน่อย ปึ๊บ ยังไงรอบหน้าก็ไม่เหลือแล้วอินโดมินัสเล็ก กัดไปครับผม กัดไปครับผมมาท่าที่แรงที่สุดนะเอาท่าที่แรงที่สุดของทุกคนครับผมแต่บอสไม่ได้เปิดก่อนดิบอสไม่ได้เกิดเปิดก่อนดิ ปึ๊บ โอ้ยอินโดมินัสเล็ก มันจะทำให้บอสตายได้ไหมล่ะวันนี้ไปอัลโลแรปเตอร์ มันต้องอย่างนั้นลูกกี่ 4,000 ว่ะ เรียงตัวเลยนะ โอ้โหมันเอาอีกแล้วผมมันเพิ่ม speed กับ damage อีกแล้วจะเพิ่มไปไหนอะผม โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วฮะถ้ามีเล็กซี่อยู่นะ นั่นแหละนั่นแหละ กัดมันเข้าไปกัดมันเข้าไป เอาละตอนนี้เพิ่ม speed มาอีกแล้วโอ้โหขยันเพิ่มซะด้วย ทีเล็กเอาโดยลูกทีเล็กเลียคลีไว้ <laughs> ลุ้นลุ้น รอบหน้าก็ไม่น่าจะเหลือกันละมั้ง3 ตัว3 หน่อแต่ตอนนี้ผมเลือดบอสเนี่ยลดไปครึ่งหนึ่งแล้วนะผม เอาละฮะเราจะยังตีตามเลือดไหมมือ13827ถ้าเราตีตามเลือดอยู่อันนี้คลีน บอสมันก็เลือดเยอะนะจริงๆแล้วอะ โอ้โหเอ้าตีตามเลือดไปเว้ย มันอาจจะแรงก็ได้ใครจะไปรู้มันอาจจะแรงก็ได้เพราะมันตีตามเลือดไง แต่บอสเปิดก่อนอีกแล้วบอสเปิดก่อนตูอีกแล้วอย่าตีหมูนะบอสตูขอร้อง อย่าตีหมูนะ กัดแง้มโอ้โหเรียบร้อยครับผมอันโลเลปเตอร์ตัวจีตูซะด้วย เอาแล้วครับผมเหลือ2ตัว <laughs> เหลือ2ตัวเว้ยนี่ไงเอ้ย critical เอาละวะทีเล็กเอากับเขาด้วยลูกทีเล็กครับผม มันไม่สนใจทีเล็กเลยนะมันเหมือนมันตีทีเล็กหลังสุดเลยอะ <laughs> ตีเล็กเอาหน่อยลูกเล็กตีไม่มาตีเล็กก็มีเว้ย โอเค เฮ้ยอีกรอบหนึ่งน่าจะจบครับผมเพิ่ม speed เอาละโอ้โห ไม่ได้หมายถึงว่ารอบนี้จะจบนะ เฮ้ยโอ้โห รอบหน้าก็ตุยแล้วสิมันตีหมู่แล้วสิ ชิปแล้วครับผม กัดแรงๆลูกกัดแรงๆกัดแรงๆไว้ไม่ต้องสนใจตายก็ตายกัดแรงๆไว้ก่อนขอบอสอย่าขี้ก็พอขอบอสอย่าขี้ก็พอ ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห ตูขอบอสอย่าขี้ จบครับผม เอาว่าอย่างน้อยครับผมอย่างน้อยเลือดบอสจะหมดแล้วครับผม มันต้องอย่างนี้ดิมันต้องอย่างนี้ดิก็ดูตัวมันหมดแล้วว่ามันไม่ใช่ตัวน้อยมากเลยว่ะ เอาละผมเราต้องเอาตัวที่โหดที่สุดในบ้าน เราไม่เอาตัวพิษไปวะเฮ้ยบอสมันกันพิษปะวะ บอสแกกันพิษหรือเปล่า โอ้โหกันดี 75% น่ะ ฮายา เอาละวะ อย่างน้อยอะผมทีมนี้น่าจะ perfume ไป ทีมนี้น่าจะตบได้ เพราะว่าเลือดบอสเหลือแค่ 12,000ครับผมถ้าไม่ได้นะถ้าไม่ได้ก็ขายตัวมันทิ้งไปเลย <laughs> ขายตัวมันทิ้งไปเลยไม่เล่นต่อแล้วนะ เอาละครับผมเลือดบอสเหลือ 12,000 เท่านั้นโอ้โหถ้ามีเล็กซี่กับอินโดแรปเตอร์อยู่นะ ไม่มีปัญหาครับผมตอนนี้ตัวชูโรงมาก่อนเลย เรากดเต็มๆไปเลยไหมเรากดเต็มๆไปเลยไหม มันจะไปลด damage อะไรมันอีกใช่ไหม เพราะเผื่อเธอหน้ามันตุยไงเผื่อเธอหน้าเราตุยไง ไม่ต้องลดครับผม ส่วนอันนี้ reduce ได้เก reduce ได้อยู่นี่หว่า2 turn เดี๋ยวขอคำนวณก่อน มันต้องคำนวณครับผม reduce 1 turn อันนี้ตบแรงอยู่อันนี้ตบแรงไป แล้วก็ โหใส่กอกก็เท่านั้นนะเอาจริงๆหิวหมูหิวหมูเว้ย ดันละ อันนี้ฮิวเดียววะฮิวเดียววะ <laughs> เพิ่ม damage เดียวด้วยพี่แกเดียวทุกท่าเลยนี่หว่าเนี่ยโอ้โห เอาไงดีวะ ยังไงมันก็ไม่ตายหรอกไอตัวเนี้ย ปึ๊บเราฮิวไปนั่นละฮิวไปก่อน เอาไว้เคาน์เตอร์ครับผมตัวท้ายเอาไว้เคาน์เตอร์นี่ไงฮิวโอ้โหมันเปิดก่อนเพื่อนเลยนี่หว่า โอ้โห รีบเปิดไปไหนแล้วเพื่อน ตกไปก่อนมันต้องอย่างนี้ 10,000 บอสวันนี้ยังไงเองก็ตายยังไงแกก็ตายบอกเลย เอาละครับผมเพิ่ม speed เพิ่ม attack มันก็เพิ่มตลอดอะบอสไปโดน reduce ไป เฮ้ย no critical นี่รีมูฟแอคแท็กด้วยสวยสวยงามสวยงามลูก มันต้องลบโอ้โหมันต้องมีตัวลบ damage อย่างนี้ครับผมและบอส ขู่โอ้โหมันยังขู่อยู่แล้วมันจะตีหมูแล้วแล้วมันจะตีหมูแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหดีนะไม่คลี เอาละครับผมโดน เอาเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์นี่ไงอะมันมาเคาน์เตอร์ไม่ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่า <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลยดีกว่านี่ไงเป็นไงเจอฮิวหมู่ไปดิเวลาเราไปตบบอสเราต้องมีพวกฮิวครับผมบอส แกไปสู่สุคติแล้วนี่ตาเนี่ย เอ้า เฮ้ยบอสแกไปสู่สุคติแล้วนี่ เฮ้ยแต่บอสมันเปิดก่อนนี่ว่ะ ย่ามันเปิดก่อนว่ะ แกทำอะไรได้บ้างเนี่ยตัวเนี้ย ใส่ก่อ ใส่ก่อก็ใส่คนเดียวอะไรก็คนเดียว <laughs> เอาละครับผม confirm ยังไงบอสก็ตายครับผมมั่นใจเลย 100% รอบเนี้ยไม่มีพลาด มันกัดมาแล้วเอ้ยเกือบตายแต่ไม่ตายเว้ยพาราซอดูแข็งแกร่ง พาราซอบอกพาราซอบอกขวดไปแล้วครับผม เหวี่ยงไปแต่มันกัน stun ครับผม และตอนนี้ยังอยู่ได้ตอนแรกพูดไม่ค่อยออกครับผมเพราะว่ายังอื่นๆอยู่ไม่เคยตีบอส ตัวใหญ่แบบนี้ <laughs> ตอนนี้คล่องแล้วตอนนี้คล่องเลยเว้ย reduce ไปเรื่อยๆ damage มันเนี่ยเยอะนะคือ แต่มันก็ขยันเพิ่มมันเพิ่มอีกแล้ว เสียดายว่าน่าจะได้ตัวลบครับผม แล้วฮิวอีก ปึ๊บเอาละลด damage ไปเรื่อยๆแกเพิ่มฉันลดเว้ยหูยคลีไปดี รอบหน้ายังจะได้อยู่ไหม มันเพิ่มอีกแล้วขยันเพิ่มซะด้วย เอาละครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งความหวังของหมู่บ้านโอ้โห530 <laughs> ตัวมันมาทำไมวะเนี่ย จะหาว่าให้มันมาแบบว่าสะท้อน damage ไงมันสะท้อนตามเลือดแต่ก็ไม่แรงครับผมเพราะบอสน่าจะกันสะท้อนด้วยใช่ไหมล่ะ รอบนี้ หวังผลแล้วครับผม ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรละ ตายบอส ยังไงรอบนี้แกก็ตาย จะอยู่ได้ไม่นานหรอก ปึ๊บเรานี่กิน damage ไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอตัวนี้หวังผล ไอตัวนี้ตบตายนี่ฮาเลยนะ <laughs> มันตบตายนี่ฮาเลยนะ มันเล็ง โอ้โหมันเล็งตัวฮิวไปแล้วครับผมตอนนี้ พลตอหมอกไปแล้วเอาละโดดตบตบ ตบไปดีตบไปดี เฮ้ย ฮึดเอาละเพิ่ม speed มาอีกแล้วแล้วก็เพิ่ม damage โอ้โหไม่ได้ว่ะไอตัวนั้นไม่ได้เป็นคนคิวอ่ะ <laughs> ไอตัวนั้นไม่ได้ปิดฉากว่ะนี่ตัวนี้ปิดฉากตัวนี้ปิดฉากครับผมโดนปึ๊บ บับเรียบร้อยวู้ ชนะว่ะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าตัวท้ายจะปิดฉากนี่ฮาเลยนะ เอาละครับผม เทนเดเดเดนเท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 นวู้ Mortem rex epic ปลดล็อกครับผม เย็ด ว้าว ว้าวครับผมโอเค ปลดล็อกมันเลยไหมวันเนี้ย เกมมันชอบ bug เลยนะลืมบอกบางทีเนี่ยพอมันตีอะไรเสร็จครับผมไป PVP หรือทำอะไรเงี้ยกลับมาไม่มีตัวเฉยเว้ย ตัวหายครับผม แล้วก็ไอ map ธรรมดาพี่ก็เล่นไม่ได้ครับผมมันค้างนะ เนี่ย map เนี้ย ไม่รู้ทำไมครับผมมีใครค้างบ้างไหมของพี่ค้างครับผม มันตีต่อไม่ได้แล้วว่ามันได้แค่นี้ครับผมอันนี้คือสูงสุดแล้วนะ ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ มาวันนี้ครับผมนี่ Boss Mortem Rex ปลดล็อกให้เขาดูซะหน่อยปลดล็อกให้เขาดูซะหน่อยฟึบ มาแล้วครับผม Mortem Rex ครับผม เย้ โอ้ย โอ้โหเลือดอย่างเยอะมาด้วยเลเวล26เลยครับผมในที่สุดบ้านพี่ก็มีตัวที่เลเวลเยอะสุดแล้วครับผมโอ้โห ยังไงครับผมทุกคนฝากกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมเดี๋ยวมารีวิว Mortem Rex แบบเต็มๆเลยนะผมเดี๋ยวพาไปลง PVP ด้วยไม่รู้จะเก่งแค่ไหนครับผมฝากติดตามกันด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม